สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวพบกันอีกแล้วกับรายการ
เกม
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 จารชน
จราชน
จราจร ต้นเดือนกุมภาแล้ว
ต้อนรับ ครับผมต้อนรับน้องๆเลยดีกว่านะครับ
นะไวมาก ค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
น้องๆจากโรงเรียนราชวินิตบางเขนกรุงเทพครับ
ยินดีต้อนรับดูกันให้สนุกเฮฮากันไปมานะคะ
ครับผมนะครับไหนๆน้องๆมาแล้วนะครับก็เลยอยากจะฝากถึงเยาวชนจริงๆไม่ใช่เฉพาะเยาวชนนะ
เรื่อง
คนทุกคนบนโลกใบนี้เลยแหละ
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของอากาศมันเปลี่ยนไปเห็นไหม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวสุดๆโอ้ยมันเปลี่ยนไป
อืม แล้วก็ที่ผ่านมาคือ
ประหลาดไม่เห็นหนาวอยู่ไม่กี่วันเอาร้อนอีกแล้ว
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าคือถ้าย้อนกลับไป
ค่ะ
ลองไปถามรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาจะบอกว่าจริงๆถ้าจะเป็นหน้าหนาวนี่มันจะหนาวจริงๆแล้วมันจะหนาวนาน
อืม พี่ไปเชียงใหม่มาหนาวมากแล้วอยู่ดีก็เขาก็ไม่หนาวเหมือนดื้อๆ
เอาพี่ไม่เจอผมเหรอ
เอาเธอไปเชียงใหม่เหรอ
ไปด้วยเหรอ
พี่ไปเชียงใหม่มาป่ะเขาไม่เจอผมเหรอ
ไป ไม่เจอ
ผมไปเชียงราย
แล้วมันจะเจอกันไหมเนี่ย
มันจะเจอไหมล่ะ
โอ้นึกว่านึกว่าพี่ไว้ไปเชียงรายด้วยไง
ปัจจุบันที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ
อ่า
ครับ
เป็นเพราะความเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ
สมัยเราเด็กๆเนี่ยพี่เด็กๆไม่มีการทาครีมกันแดดหรอก เดี๋ยวนี้มันแดดมันมาก
อ๋อใช่
แดดมันแรงพี่
ขึ้นมากขึ้นยู วี เอ ยู วี บี อะไรเพราะนั้นเราจะต้องทา
คือ
เด็กๆ
ใช่ครับ
กันแดดมากขึ้น
พี่ตักทาแป้งไหมทาแป้งทาครีมไหม
ก็ไม่นี่ไม่เห็นเหรอเนี่ยสิวขึ้นเต็มเลยเนี่ย ก็ชั้นบรรยากาศมันแย่ลง
โอ
สมัยตอ้นเด็กๆพี่ไม่เคยมีสิว
อืม
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้แก่แล้วทำไมสิวขึ้นเพราะว่าอากาศมันแย่
แดดมันแรงขึ้นเรื่อยๆก็คือเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนถ้าเราโลกเราอยู่กลมๆเนี่ยครับกว่าจะไปถึงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะมีเป็นชั้นบรรยากาศที่เป็นเหมือนผ้าบางๆรองให้หลายๆชั้น
แดดมันแรงขึ้น ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วใช่ไหม
ปัจจุบันเนี่ยไอ้ผ้าบางๆเนี่ยมันเริ่มขาดลงมาเรื่อยๆไงแสงมันก็ส่งตรงถึงเราเลยทันที
เออ รอดมันก็โดนแรง
นี่แสดงว่า
รูโหว่ใหญ่ขึ้นหรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเดี๋ยวหน้าร้อนปีนี้เนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยถึงเขาบอกจะยิ่งแห้งแล้งมากขึ้นด้วย
ค่ะ แห้งแล้งมากโดยเฉพาะชาวอีสานเขาบอกแห้งแล้งมากนะคะ
อืมนะครับที่เรารณรงค์ว่าไอ้พวกสารบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกสเปรย์เอยอะไรที่มันอัดแก๊สเยอะๆเนี่ย
หลายๆอย่าง
ไม่ดีนะ
ใช้ปุ๊บโฟมอะไรพวกนี้ครับหักปุ๊บเนี่ยมันจะมีสารที่มันไปทำลายชั้นบรรยากาศ
ใช่
ก็ช่วยกันรณรงค์อะไรที่มันเป็นสารเคมีมากๆอย่าพยายามใช้
อย่าใช้
อย่าพยายามใช้
มาถึงเรื่องราวของผู้ร่วมแข่งขันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าเทปนี้เนี่ยพิเศษปกติเรามีเกมจราชนใช่ไหม
ค่ะ พิเศษตรงไหน
ใช่
เทปนี้พิเศษครับ
มีอะไรฮะ
จารชนคนพันหน้า
โอ
คนพันหน้า
้ อ๋อเอาเอาเอาผ้าก๊อซพันหน้ามาเลยเหรอ
อ่า เอาเอ็ไม่รู้เหมือนกันมีใครมาบ้างไปดูครับ
อ่ะ
ปรบมือต้อนรับเลยติ๊กเจษฎาพร
นี่
หลอกกันทำไม
บอกติ๊กเจษฎาพรเขาเลยโห่เลยเห็นไหม
โอ้เลยไหม
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่ ขอต้อนรับติ๊กกัญญารัตน์ครับ
ก็ยังโหอยู่
ฮะ
ยังโหอยู่
โต้ชิลิก
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะขอต้อนรับไอ้ติ๊ก
เอาละคน เอาละ
ตัวจริงเสียงจริงครับผม
ไม่ต้องแนะนำหรอกหน้านี้คนเขาก็รู้อยู่
พี่ติ๊กกลิ่นสีนั่นเอง
อ่าพี่ติ๊กของเราไอ้ไปว่าพี่ไงไอ้ติ๊ก
ครับครับ ฮะฮะ
ไอ้ติ๊ก
อือหือนะครับ
เป็นไงล่ะ
แล้วมันอะไรเนี่ยหิวข้าวกระตุกกระติบอะไรเต็มไปหมด
มาเพราะว่าเดินทางมาไกลเดินทางมาไกล
ย่ามย่าม
อ๋อ
เพราะอากาศตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไงก็
ต้องพกมาด้วย
เปลี่ยนเนี่ย
เลยต้องต้องเอามา
เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงมีอะไรเปลี่ยนกับร่างกายไหม
เออ
ก็เวลาอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวดื่มน้ำส้มครับเช้าๆ
ดีครับมัน
เหรอ
นะฮะ
จะดีต่อผิว
อืม
มาก็ดีต่อร่างกาย
อืม
ระบบ
เหรอ
อืมอืม
ขับถ่าย
แหมรูปร่างน่ากินพวกน้ำใบบัวบก
คือเป็น
ฮะ
จำไหนเลย
เอ๊ะเขาว่าพี่ติ๊กนี่ส่วนตัวเป็นคนสนุกสนาน
พี่พี่เพื่อนพี่คนนั้นนี่แบบว่าอยู่ไม่สุขเลยนั่นน่ะ
อ๋อฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออทำไมอ่ะเขาเชิญมาเล่นเขาไม่ได้เชิญมาเก็บขยะ
เข้าไปที่ก่อน ไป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 
โห
พยายามพยายามนะ
ซีนแรกก็เอาไปซะแล้ว
เอาซะแล้ว
เออนะครับผม
เล่นสักคนเดียว
ขโมยไปเลย
นี่เดี๋ยวตกลงไว้แล้วนะถ้าผ่านเข้ารอบไปเนี่ยสัญญาว่าเดี๋ยวจะดูลายเซ็นให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เลย อะไรฮะ อ่าอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยพี่พี่หม่ำบอกมาบอกว่าตั้งแต่พี่ติ๊กเนี่ยดูลายเซ็นให้เขาทำเขียนให้เขาใหม่เนี่ย
ครับ
เขาดีขึ้นเลยนะพี่
เออ
นี่คนนี้ดูหมอเก่ง
อืม
ดูหมอเก่ง
โอเคนะครับเอาเป็นว่าอวยพรให้เข้ารอบดีกว่า
อ่า ครับครับ
อวยพรกัน
นะครับพี่ติ๊กกลิ่นสีครับ
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
พักนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
เออแม่ลูกกันนี่นะ
เนาะ
เป็นธรรมเนียมเจอกัน
เหม็นไหมเหม็นอุ้ย
เจอกันรักกัน นี่คนนี้สุดยอด
บอกแล้ว
อ่าฮะ
ดูลายเซ็นเปลี่ยนลายเซ็นเสร็จปุ๊บไปเปลี่ยนสมุดวงสมุด
ครับ
แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้น
แบงค์เซ็นแบบใหม่
โอ้ย
ไหม
เมื่อสี่ปีที่แล้วก่อนที่จะอยู่กับเขาบ้านต้องผ่อนรถต้องผ่อน
โอ้โห
พอเซ็นปุ๊บเปลี่ยนปุ๊บ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่อนแล้ว
ตอนนี้หมดเลย
ธนาคารยึดหมดเรียบร้อย
เอา
ไอ้นี่
แล้วจะไปเปลี่ยนทำไม
งั้นงั้นตอนแรก
ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าใจเล่น
งั้นตอนแรกที่ตกลงไว้ที่จะให้ดูให้เริ่มเปลี่ยนใจแล้วนะ
บอกแล้วไว้เทปสามสนุกเยอะเลย
เออเห็นไหม
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
นะไม่เหนื่อย
เฮ้ยอะไรของมึงเฮ้ย ไปมา
ก็ อ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันนะกับคุณ
อ่านะครับผมนะครับขอให้โชคดีคุณแดนนี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่มาโผล่มากลางทีมเขาเนี่ย
สวยสุดเลยใช่ไหม
สุดเพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว
เออ น้องไหน
มาอีกแล้ว
จริงๆ
มาอีกละ
เป็นแฟนกันเป็น
แฟนหนู
ใช่ไหม
แฟนกัน
อุ้ย
คือตอนแรกตอนแรกแม่ไม่ชอบตอนหลังแม่ชอบเพราะว่านิสัยดี
แม่แม่ไม่ชอบใคร แม่ไม่ชอบไดหรือแม่ไม่ชอบเรา
นี่
แม่ไม่ชอบผม
เอา
เออ
อ่าแม่ไม่ชอบเพราะผมผมมันทองไง
เมื่อไหร่เปิดตัวเนี่ย
เพิ่งเห็นเนี่ย
อ๋อตกลงเป็นแฟนกัน
ค่ะ
คนเนี้ยเหรอ
คนนี้ก็เป็นแฟนคนนั้นก็เป็นแฟนค่ะ
เอาเจ้าชู้เหมือนกันนี่เราฮะ
เออมีแฟนสองคนเลย
เออนะครับผม
อะไร
นี่ขนาดลงทุนไปเดินอ้อมมาเลยนะ เล่นกันแรงๆโอ้โห
เออ เออรู้สึกเทปนี้เราสบายเราไม่ต้องเล่นเยอะเนาะ
เออใช่นะครับ
อ่าพี่บอกแล้วไว้เทปสาม
เออมีคนเล่น
เดี๋ยวถ้าทางจะอยากเจอแถวๆนั้นเร็วๆขอให้โชคดีน้องไดคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
เป็นไงฮะลูกกี่เดือนละ
อ๋อเจ็ดเดือนแล้วครับ
อุ้ยไวนะ
โอ้โหกำลังน่ารักน่าชังเลย
เจ็ดเดือนไวนะ
ไวครับแข็งแรงมาก
น้องอะไรนะครับ
น้องสยมภูฮะ
เอ
สยมภู
ครับผม
อชื่อเก๋จริง
เป็นเรือนนะ
เอาปีใหม่แล้วไม่เอาลูกนิมิตวัดไปคืนเขาสักที
อ๋อ เออ
สองคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
เออหน้าตาคล้ายกันนะ
เป็นพี่น้องกัน
ใครเป็นพี่
โหน่งเป็นพี่จริงๆแล้วคนจะถามมากเลยว่านุ้ยเป็นพี่ใช่ไหม
เออใช่
เออ
จริงๆแล้วโหน่งเป็นพี่แต่คนจะมองนุ้ยหน้าแก่กว่าโหน่ง
เหรอแล้ว ไม่เห็นมีใครมองเลย
อ๋อ อ่ะขอให้โชคดีคุณนุ้ยครับ
ใส่ทำไม
เออเออเออ
อ๋อ กลัวขนาดนั้นเชียว
นี่เอาเลยเอาเลยอ่ะ
มันหนาขนาดนั้นเลยพี่
มันหนาเลยเห
หนาวอ่ะ
ไม่เจ็บ
รอ
โอ้
ถอดทำไมเล่าก็ใส่ไว้สิ
ถอดทำไม
ใส่ไว้ใส่ไว้นะ
คุณเท่งนี่ก็ตอนนี้งานเยอะเลย
เทียบสิ
ครับ
เยอะมาก
ไม่ค่อยได้หลับได้นอนตื่นมาตัดหญ้าตัดอะไร
ฮะ เอาไม่ใช่งานที่แบบว่าคนนั้นก็ติดต่อไปออกรายการโชว์ตัว
ไม่มี
ก็เป็นเป็นลิเกกำลังพูดถึงอากาศยุคนี้ใช่ไหมอากาศช่วงนี้
อ๋อ ใช่ครับผม อ่าฮะ
แหมอากาศผมก็ แกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับนะฮะถือว่าแกโชคดีแกขยัน
อากาศอากาศไหนอะ
อากาศ
น้องพ่อผมชื่ออากาศ เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วแกจะสมัครอบต
อ๋อไม่อยากรู้อะไม่อยากรู้อะ
อากาศเนี่ยอากาศเนี่ย
อะไร
เออ
อากาศสูดหายใจทั่วไป
เออใช่ครับ
ถือว่าเมืองไทยเป็นเป็นประเทศที่สมดุลมากแล้ว
อ่าฮะ
คนเกิดในเมืองไทยถือว่าเป็นประเทศที่สมดุลหมด
อืม
ยามที่หนาวก็ไม่ได้หนาวเป็นหิมงหิมะเหมือนเมืองนอกเลย
เออไม่ต้องหนาวมาก
เออหูเหอหลุด
เราหนาวเพียงแค่รู้สึกว่าหนาว
อ่าฮะ
อ่า
ยามร้อนก็ร้อน
มือ
ทำไม
นุ้ยเจ็บ
ยามร้อนก็ร้อนระอุ ใช่ไหมครับ
ใช่
ยามร้อนก็ไม่ร้อนระอุเหมือนแอฟริกาใต้
พอดีพอด
เออพอดีพอดี
ี
บ้านเราร้อนแบบพอดิบพอดี
อ่าขอให้โชคดีคนสุดท้ายคุณเท่งเถิดเทิง เฮ้ย และตอนนี้ครับหนึ่งตัวเลขประจำที่แล้วเรียบร้อยนะครับเลขอันตรายกับบริสและคอมฟอร์ตผู้แท้ที่รักป้าคุณครับ เอาเลยพี่ใหญ่พี่ติ๊กพี่ติ๊กศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเลขไหนดีครับ
ห้า ห้าสิบ
ห้าสิบเป็นไงครับ
ห้าสิบครับ ห้าสิบมัน มากไหมครับ
หายไปครึ่งพอดีเป๊ะเลย คุณแนนนี่ครับศูนย์ถึงสี่สิบเก้าครับพี่เลขไหนดีครับ
สองสอง
ยี่สิบสองมัน
จะให้เข้าตานะ
ยี่สิบสอง มากไหมครับ
หญิงสาวคนเดียวครับน้องไดครับศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ดเลขไหนดีครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
เท่าอายุตัวเอง
สิบแปดเป็นไงครับ
สิบแปดครับ สิบแปดวัน
ให้ผมตายแทนเธอเธอ โอ้พระเจ้า
ไม่แสดงจัง
ไหนๆจะขอตายแทนแล้วสงเคราะห์นิดนึงเลยไหมพี่
อ่า
ไหนรอดใช่ไหม
ยังให้เลือกไว้ก่อน
อะไร
เรียกอะไรเลือกไว้ก่อน
ยังไม่ถึงคิว
เอาสิเอาสิ
เข้าตาพอดีเป๊ะเลย
ไอ้นี่ ยิงไม่ให้คิวด้วย
อ้าวมาที่น้องไดครับสิบแปดเป็นยังไงครับ
สิบแปดครับ สิบแปดวัน มากไหมครับ
มากไป
ครับผมพี่นุ้ยครับศูนย์ถึงสิบเจ็ดเลขไหนดีครับ สิบ สิบสองครับ สิบสองครับ
สิบสองมัน มากไหมครับ
โอ้สิบสองก็ยังมากไปนะนั่น
คุณ ประเทศไทยต้องมีความยุติธรรม ผมไปเที่ยวแล้วพี่เอ้ยผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนี่ ผมเดินไปเที่ยวเฉยๆนี่
อันนี้คนที่ไหนนี่
เอาคนพัทลุง
โอ้พัดกับลุง
กับป้อมพัดกับลุงไปเที่ยวต้องคนกับลุงเนี่ยลุงพัดให้ไปเลย
เลือกเลยดีกว่าครับศูนย์ถึงสิบเอ็ดเลขอะไรดีครับพี่
เบอร์ห้า
ห้ามัน
เอาไง เฮ้ยเฮ้ยคนฟ้า
ห้ามัน
ห้าเลย
มัน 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 มากไหมครับ
มากไปแต่ก็ยังไม่รอดยังไม่รอด
ครับผมเลขตัวเดียวแน่ๆสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้ ห้าคนห้าตัวเลข
เหลืออะไรหนึ่งสองสามสี่
ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เลือกดีผ่านเข้ารอบไปเลยรวมถึงเลขที่เลือกเนี่ยจะมีผลต่อคนในทีมด้วย
ศูนย์ก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ เลขอะไรดี
เอาศูนย์
ไม่ตัดครึ่งคือถ้าโดนโดนเองไม่โดนไปแบ่งกันพอดีสี่คนสี่ตัวเลข
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
พี่อยากเปลี่ยนไหมครับ
อยากปะล่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยากทำไม
ทีนี้จะเปลี่ยนไหมครับ
อยากจะลองใจดู
อ๋อ
เอาศูนย์
ศูนย์เป็นไงครับ
ศูนย์มัน มัน ศูนย์มัน น้อยไหมครับ
แน่ละ
น้อยไป
คุณมันก็ต้องน้อยไปเลย
เพราะฉะนั้น
ก็เลยรอดไปเลยคุณติ๊กกลิ่นสีค่ะรอดไปเลย
สบายแล้ว สบายแล้ว คนละเบอร์เลยนี่
เหลือสี่คนสี่ตัวเลขครับหนึ่งถึงสี่พี่แดนนี่เลือกก่อนเลยครับเลือกดีผ่านเข้ารอบมากับพี่ติ๊กเลยเลขที่เหลือเขาจะไปแบ่งกันเอง
เลขอะไรครับ
สี่เลยครับ
สี่สี่เป็นยังไงครับ
สี่มัน สี่มัน พี่ข้าครับ
Game over.